เลขนาคาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาจุดธูปขอเลขขอโชคขอลาภจากศาลปู่ตานะคะ ที่นี่ก็คือศาลปู่ตาที่ชาวบ้านที่นี่เคารพแล้วก็นับถือเป็นอย่างมากเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือพ่อใหญ่ปู่ค่ะ ที่เรานับถือท่านนะคะ ท่านดูแลรักษาอยู่ที่นี่ค่ะ ถ้าใครสังเกตดูรอบๆนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีธูปมีเทียนนะคะ ร่องรอยของคนที่มาจุดธูปบนบานศาลกล่าวท่านไว้นะคะ และทุกคนก็ได้สุขแล้วก็สมหวังตามใจปรารถนาทุกคนนะคะ เพราะว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ แอดมินเหลือไปเห็นน้องแมวดำตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างล่างพ่อใหญ่ปู่เลยค่ะ สงสัยตกใจที่มีคนมานะคะ น้องกระโจนออกมาค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ที่นี่นะคะ ภายในวัดก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีเสียงนกเสียงการ้องตลอดเวลาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้มาจุดธูปขอพรจากศาลปู่ตานะคะ มาลุ้นกันนะคะ เลขธูปของเรานะคะ ตอนนี้ก็เลขหนึ่งโผล่ออกมาแล้วนะคะ มาลุ้นอีกสองตัวต่อไปนะคะ ตัวเลขโผล่ออกมาอีกสองตัวแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขไหนกันบ้างคะ ตัวเลขนะคะก็คล้ายๆที่แอดมินเห็นนะคะ หนึ่ง แปด แล้วก็สี่ค่ะ ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเลขสี่นะคะ ตัวสุดท้ายเหมือนจะเลขสี่เลยค่ะ ถ้าใครเห็นตัวเลขที่แตกต่างไปจากนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ เลขที่ได้จากเลขธูปนะคะ ก็คือหมายเลข หนึ่งแปดสี่ ค่ะ อย่าลืมตัดเล่นสองตัวกันด้วยนะคะ ขอย้ำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ผิดถูกยังไง แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ